ขั้นตอนการล้างไตโดยใช้เครื่องอัตโนมัติ โดยหน่วยไตและไตเทียม โรงพยาบาลวารินชำราบ อุปกรณ์ หนึ่ง เครื่องล้างไตอัตโนมัติ สอง ถุงน้ำยาล้างไต สาม ชุดตลับสาย สี่ จุกปิดสีขาว ห้า พลาสเตอร์ หก ผ้าก๊อซ เจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ แปด ถังสำหรับรองรับน้ำ เก้า สมุดบันทึก ขั้นตอนการเตรียมการรักษา สวมหน้ากากอนามัยทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแล ล้างมือด้วยสบู่เหลว เจ็ด ขั้นตอน เช็ดทำความสะอาดเครื่องด้วยผ้าก๊อซและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เช็ดจากด้านซ้ายไปขวาและบนลงล่าง เช็ดทำความสะอาดโต๊ะ ตรวจสอบดูจุกถุงน้ำยา วันหมดอายุ ชนิดและความเข้มข้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบการรั่วซึมโดยใช้มือกดเบาๆทั่วทั้งถุง ขั้นตอนการเริ่มต้นรักษา ฉีกถุงน้ำยาโดยวางน้ำยาถุงที่หนึ่งไว้บนเครื่อง และน้ำยาถุงที่สองวางไว้บนโต๊ะด้านขวาของเครื่อง โดยวางด้านตัวหนังสือขึ้นด้านบนทั้งสองถุง ตรวจสอบซองตลับสาย จุกปิดยังปิดสนิท ตัวหนีบไม่แตกหัก ตรวจสอบวันหมดอายุ ฉีกซองแล้วนำตลับสายวางบนถุงน้ำยาด้านบนเครื่อง เตรียมสกอตเทปสีเส้นแปะที่ขอบโต๊ะ กดเปิดสวิตช์สีดำที่ด้านหลังเครื่อง หน้าจอจะเปลี่ยนเรื่อยๆ รอจนหน้าจอแสดง Press Go to Start แล้วให้กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Load the Set ยกคันโยกขึ้นเพื่อเปิดประตูหน้าเครื่อง ใส่ตลับสาย โดยเอาด้านนุ่มเข้าด้านในเครื่อง กดมุมให้แน่นทุกมุม ปิดประตูหน้าเครื่องแล้วกดคันโยกลง จากนั้นนำแผงสีน้ำเงินมาเกี่ยวด้านบน ล็อกปุ่มด้านล่าง ปิดตัวหนีบให้ครบทั้งหกตัว แล้วกดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Self Testing รอประมาณ สอง นาที ขณะที่รอให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล เจ็ด ขั้นตอน เมื่อหน้าจอแสดง Connect Bag สลับกับ Open the Clamp ให้ทำการแกะเทปพันสายตัวหนีบ แล้วเชื่อมต่อถุงน้ำยาดังนี้ สายตัวหนีบสีแดงนำไปต่อกับน้ำยาถุงที่หนึ่งบนเครื่อง หมุนเชื่อมข้อต่อให้แน่น หักแท่งพลาสติกสีเขียว ขยับให้ห่างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วเปิดตัวหนีบ สายตัวหนีบสีขาวนับจากขวามาซ้ายตัวที่สาม นำไปต่อกับน้ำยาถุงที่สองบนโต๊ะ หมุนเชื่อมข้อต่อให้แน่น หักแท่งพลาสติกสีเขียว ขยับให้ห่างกันประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วเปิดตัวหนีบ เปิดตัวหนีบด้านซ้ายสุด โดยยังไม่ต้องเอาสายออกจากแผงสีน้ำเงิน สายด้านขวาสุดของแผงสีน้ำเงิน คือสายปล่อยน้ำยาทิ้ง ด้านที่สายสั้นไม่ต้องทำอะไร ด้านที่สายยาวให้ดึงจุกสีฟ้าออก หย่อนลงถังน้ำประมาณ สิบ เซนติเมตร แล้วติดสกอตเทปกับปากถัง จากนั้นให้กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Priming รอประมาณ สิบ นาทีเพื่อไล่ลม เมื่อใกล้ครบ สิบ นาที ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล เจ็ด ขั้นตอน ปูผ้ารองสาย เตรียมผ้าก๊อซ นำสายล้างไตของผู้ป่วยออกมาเตรียมเชื่อมต่อ ตัวเครื่องส่งเสียงดังติ๊ด หน้าจอแสดง Connect Yourself สลับกับ Checking Patient Line ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล เจ็ด ขั้นตอน นำสายต่อผู้ป่วยด้านซ้ายสุด ไปต่อกับสายล้างไตของผู้ป่วย โดยดึงจุดสีฟ้าที่สายออก เปิดจุกปิดสีขาวที่สายล้างไตของผู้ป่วย ต่อสายน้ำยาเข้ากับผู้ป่วยโดยหมุนให้แน่น จากนั้นให้เปิดวาล์วที่สายล้างไตของผู้ป่วย โดยจับสีฟ้าแล้วหมุนสีขาว ห่อที่ข้อต่อด้วยผ้าก๊อซและผ้ารองสาย โดยพันเทปหัวท้ายทั้งสองชั้น จากนั้นกดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Verify I Drain ศูนย์ มิลลิลิตร ให้กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Initial Drain เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเริ่มต้นรักษา ขั้นตอนการรักษาของเครื่องอัตโนมัติ ตัวเครื่องจะทำงานทั้งหมด ห้า รอบ ในแต่ละรอบจะแสดง Fill Dwell Drain ตามลำดับจนครบ ห้า รอบ เช่น หน้าจอแสดง Fill one of five หมายถึง เติมน้ำยาเข้าท้องรอบที่ หนึ่ง หน้าจอแสดง Dwell one of five หมายถึง กำลังค้างน้ำยาในท้องรอบที่ หนึ่ง หน้าจอแสดง Drain one of five หมายถึง กำลังปล่อยน้ำออกจากท้องรอบที่ หนึ่ง ขั้นตอนสิ้นสุดการรักษา สังเกตที่หน้าจอจะแสดง End of Therapy ให้กดปุ่มสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ลงหนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงปริมาณ I Drain Volume จดบันทึกลงช่องกำไรที่ หนึ่ง กดปุ่มสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ลงอีกหนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงปริมาณ Total ยู เอฟ จดบันทึกลงช่องกำไรที่ สอง นำกำไรทั้งสองมารวมกัน แล้วบันทึกลงที่ช่องผลรวมกำไรทั้งหมด หมายเหตุ ถ้ามีเลขติดลบ เช่น ช่องแรก ห้าสิบ ช่องที่สอง ลบหนึ่งร้อย ผลรวมเท่ากับลบห้าสิบ ให้บันทึกในช่องผลรวมกำไรทั้งหมด จากนั้นกดปุ่มสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ลง กดเรื่อยๆ หาคำว่า Manual Drain จากนั้นกดปุ่มวงกลมสีน้ำเงิน หน้าจอจะแสดงตัวเลขที่แสดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเลขนิ่งแล้ว ผ่านไปสักครู่ หน้าจอจะแสดง End of Therapy อีกครั้ง ให้จดบันทึกลงช่องกำไรใหม่ หลังจากลงผลรวมกำไรทั้งหมดเสร็จแล้ว กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Close All Clamp ให้ทำการเปิดผ้ารองสาย ผ้ากอซ แล้วปิดวาล์วที่สายล้างไตของผู้ป่วย โดยจับสีฟ้าแล้วหมุนสีขาวให้แน่น ปิดตัวหนีบให้ครบทั้งสามตัว ได้แก่ หนึ่ง ตัวหนีบสีแดง น้ำยาถุงที่หนึ่งบนเครื่อง สอง ตัวหนีบสีขาว น้ำยาถุงที่สองบนโต๊ะ สาม ตัวหนีบสีขาวที่ตัวผู้ป่วย แล้วกดที่ปุ่มสีเขียว รอสักครู่ ระหว่างนี้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล เจ็ด ขั้นตอน หน้าจอจะแสดง Close All Clamp สลับกับ Disconnect Yourself ให้ทำการเปิดซองจุกปิดสีขาวเตรียมไว้ จากนั้นเปิดสายล้างไตของผู้ป่วย แล้วหมุนจุกปิดทันที เก็บสายล้างไตของผู้ป่วยให้เรียบร้อย จากนั้นยกคันโยกเพื่อเปิดประตูหน้าเครื่อง นำตลับสายออกมาทั้งหมด ปิดประตูหน้าเครื่อง แล้วกดคันโยกลง ดึงแผงสีน้ำเงินออก โดยดึงจากด้านล่างก่อน กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะแสดง Turn me off แล้วไปปิดสวิตช์สีดำด้านหลังเครื่อง โดยไม่ต้องถอดปลั๊กใดๆ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการรักษา ขั้นตอนการเก็บอุปกรณ์การรักษา หนึ่ง นำถุงน้ำยาที่เหลือทั้งสองถุง ตัดปากถุงด้านบนให้กว้าง เทน้ำยาลงชักโครก นำถุงและสายไปทิ้งให้เรียบร้อย สอง นำถังน้ำยาที่ปล่อยออก มาเทลงชักโครก ล้างถังแล้วนำไปคว่ำตากแดด ข้อควรรู้ หากเครื่องร้องเสียงดัง ให้กดปุ่มสีแดงก่อนเสมอ จากนั้นแก้ไขปัญหาให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่มสีเขียว กดปุ่มทุกครั้งต้องมีเสียงตี๊ด และหน้าจอต้องเปลี่ยนทุกครั้ง น้ำยาถุงที่สองที่ต่อกับสายตัวหนีบสีขาว เมื่อเริ่มการรักษาไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง จะหมดก่อนถุงที่อยู่บนเครื่องเสมอ ไม่ต้องตกใจ หากเครื่องแสดงหน้าจอสถานะดีเวล ไม่ว่ารอบไหนก็ตาม แต่เครื่องเงียบสนิทไม่มีเสียงขยับใดๆ ไม่ต้องตกใจ เครื่องกำลังทำงานอยู่ หากหน้าจอเครื่องดับ ไม่แสดงอะไร หรือร้องเสียงดังไม่หยุด ให้กดปุ่มสีแดง แล้วโทรเข้า call center ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เก้า เก้า สี่ สอง หากหน้าจอแสดงคำว่า stop ให้กดปุ่มสีเขียวเพื่อให้เครื่องทำงานต่อ ด้วยความปรารถนาดีจากหน่วยไตและไตเทียม โรงพยาบาลวารินชำราบ